สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ท่านใดสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่จ๋ารายการแรกนะพี่นะ หนูได้เป็น เขาเรียกว่าเปิดหรือว่าอะไรจะพี่อันนี้เพราะว่าตาไม่ใช่สีแดงอะพี่ เพราะว่าตาไม่ใช่สีแดงนะพี่นะ ได้มาทั้งตัวผู้ตัวเมียจ้ะคุณลูกค้าจะปิดผู้หรือปิดเมียก็ได้นะพี่นะหรือจะปิดทั้งสองก็ได้จ้ะแม่ค้ายินดีเต็มใจแพ็คของส่งให้นะจ๊ะหนูขอตัวละ 1,000 บาทนะพี่นะไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อสำริดหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนตัวแม่ค้าก็ดูไม่ค่อยเป็นนะพี่นะนะคะ สวยงามมากอันนี้คือตัวผู้นะพี่นะให้ดูทีละตัวจ้ะ ตัวผู้จ้ะพี่นะคะสวยงามมาก โดโดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทนะพี่นะปิด2ตัวยังไง ลดได้นะพี่นะถ้าเกิดปิด2ตัวนะหนูขอ 1,800 ถ้าเกิดปิด2ตัวหนูขอ 1,800 ถ้าตัวเดียวหนูขอตัวละ 1,000 จ้ะพี่นะคะ สวยงามมาก ไม่แน่ใจเป็นเนื้อสำริดหรือเนื้ออะไรนะพี่นะได้มาสภาพนี้ตัวผู้นะ 1,000 บาทนะปิดคู่ขอ 1,800 ปิดเดียวขอ 1,000 บาทจ้ะตัวเมียจ้ะพี่ นมโตๆจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ ตัวต่อไปจ้ะพี่จ๋าจะเป็นผงพ่อกวยจ้ะ องค์ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะพี่นะหน้าตักนะพี่นะหน้าตักหลวงพ่อกวยองค์นี้จะอยู่ที่ประมาณ3นิ้ว3นิ้วพี่ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ4 ครึ่ง พี่จ๋าขอไว้ที่800 บาทจ้ะนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะ800 บาทพี่นะคะ ตามสภาพเลยพี่นะคะ วัดโกสิตารามพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะพี่นะ800 บาทจ้ะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยนะส่วนรายการนี้ อาขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ ได้มาสภาพอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าราชการที่เท่าไหร่นะพี่นะเนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะ900 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะนี่คือใต้ฐานพี่เพราะบนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะท่านใดสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์ได้เลยจ้ะพี่เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะ 0840659180 จ้ะ900 บาทจ้ะมีดจ้ะพี่มีดความยาวของมีดจะอยู่ที่ประมาณ9 ครึ่งเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะ ตรงปลายมีตะกรุดนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าตรงปลายมีตะกรุด มัดเชือกเก่าๆสวยงามพี่มีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิม สภาพด้านในมีดจะเป็นอย่างนี้จ้ะเล่มนี้ 1,500 บาทพี่เป็นทรงปลายแหลม เป็นลายผีเสื้อนะพี่นะนะคะพี่ เป็นลายผีเสื้อพี่นะคะ สวยงามมากอันนี้คือสันมีดจ้ะ เนี่ยค่ะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ มีตะกรุดนะตรงด้ามจับก็จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมตรงปอกก็จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า โอเคจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตลับ ของหลวงปู่ทิมด้านหน้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ความยาวของกล่องนะพี่นะ อยู่ที่ประมาณ3 ครึ่ง ความกว้างไม่ใช่ความกว้างอะ3 ครึ่ง ความยาว2 นิ้วนิดๆอันนี้เขาเรียกกว้างอันนี้เรียกยาวอันนี้เรียกกว้าง <laughs> อันนี้เรียกยาวพี่นะ เปิดมาปุ๊บด้านในจะเป็นสีผึ้งของหลวงพ่อหลวงปู่ทิมเจริญพรบนพี่นะคะ ด้านหน้าเป็นเหรียญปู่ทิมเจริญพรบนพี่พร้อมกล่องนะ800 บาทจ้ะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งสีแดงจ้ะมีท้าวเวส มีศิวลีมีสมเด็จมีตะกรุดแล้วก็จะมีขุนแผน ตามสภาพนะพี่นะ800 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุด พี่จ๋าหนูไม่มั่นใจหนูไม่ทราบนะถามคุณลุงเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขแต่ส่วนตัวแม่ค้าไม่ทราบพี่700 บาทจ้ะ แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นของที่ใดนะพี่นะได้มาสภาพนี้ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้ว ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทส่วนดอกนี้ก็ไม่ทราบเช่นกันจะพี่ลงรักเป็นเกลียวๆนะพี่700 บาทเช่นกันจ้ะ มีลงรักนะพี่นะนะคะ สภาพก็จะเก่าๆเราก็จะสวยๆอย่างนี้เป็นเกลียวนะคะ สวยงามมากจ้ะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นนางกวัก เนื้อค่อนข้างมีน้ำหนักไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรพี่ไม่ใช่โลหะนะอันนี้ไม่ใช่โลหะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นนางกวักนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะพี่นะค่ะพี่ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าผึ้งหรือว่าแมลงนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกจะได้มาสภาพนี้นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นงอแกะเขาบอกว่าเป็นกองหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อ่างทองมีรอยจานรายการนี้จะเปิดไว้ 1,500 บาทจ้ะรายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นกองหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อ่างทอง 1,500 บาทจ้ะพี่มีรอยจานนะแล้วก็จะเป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยงามมาก ตรงกลางจะมีตะกรุดดอกเล็กหนึ่งดอกพี่จ๋ามัดด้วยเศษผ้าจีวรพี่จ๋าด้านหลังมีแผ่นทองแปะนะพี่นะสวยงามมากพี่สวยงามมากพี่รายการนี้นะขอไว้ที่ 1,200 บาทพี่ใต้ฐานมีรอยจานพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะรายการนี้จ้ะพี่จ๋า 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทพี่ปลายทาง50 บาท ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะ 0840659180 รายการนี้สวยงามมากพี่ดูตรงด้านหน้านะจะมีเป็นแผ่นทองนะพี่นะจะมีเป็นแผ่นทองพี่ มีรอยจานมีตะกรุด พันกับผ้าจีวรเก่าๆพี่นะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้สลอดกอพี่600 บาทจ้ะ สลอดกอมีเสียงกระดิ่งด้านในหุ้มด้วยเชือกหุ้มด้วยลวดเลือกลวดเก่าๆ600 บาทพอพี่ปลายทาง50 บาทพี่จ๋ามีดงอแกะทั้งเล่มงอแกะทั้งเล่มรวมปอกรวมด้าม5 นิ้วพี่รวมปอกรวมด้ามพี่5 นิ้วเป็นงอเกาะทั้งเล่มเล่มนี้ขอไว้ที่ 2,500 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 2,500 บาทพี่สภาพมีดด้านในพี่ไม่ต้องพูดถึงสวยงามมากก็ไก่ล้านตัวพี่มีดจะเป็นทรงปลายแหลมพี่ดูความเก่าของใบมีดนะ พี่ดูความเก่าของใบมีดจ้ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะ 2,500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะพี่ดูนะงอนะพี่นะพี่ดูงอพี่นะคะสวยงามมากพี่ตรงด้ามจับเนี่ยสวยงามมากพี่นะคะ แล้วตรงปอกอะพี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ดูจับนะพี่ดูจับนะสวยงามมากพี่นะคะ 2,500 บาทพี่เป็นงาเก่านะพี่นะเป็นงอเก่าพี่ได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะ 2,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ สวยงามมากพี่สวยเหมือนแม่ค้าอันแน่ <laughs> มาจ้ะรายการต่อไปพี่ชินราชเลื่อมกรอบพี่600 บาทจ้ะ เป็นพระพุทธชินราชพี่จ๋าเลื่อมกรอบนะแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นพระกิ่งไม่ทราบว่าเป็นกิ่งวัดอะไรนะพี่นะนะคะพี่ สวยงามมากพี่นะคะ600 บาทเช่นกันนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่รูปหล่อหลวงพ่อพระใส มาในเลื่อมกรอบพลาสติกนะพี่นะตรงหน้าผากองค์ท่านจะมีเพชรเม็ดสีขาวพี่สวยงามมากพี่จ๋า600 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้ะรายการนี้พี่เปิดวัดใจนะไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่จ๋า800 บาทจ้ะ มีรอยจานด้านใน ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาวัดใจพี่800 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เหรียญหล่อโบราณพ่อไปพี่600 บาทจ้ะ พ่อไปวัดกำแพงนะตามสภาพนะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากเหรียญหลวงพ่อแดงพี่มาในเลื่อมกรอบพลาสติกเนื้อจะออกสีทองพี่จ๋า600 บาทจ้ะจมูกโด่งๆนะพี่นะ600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะส่วนรายการนี้เป็นพ่อกันจ้ะ พ่อกันแม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะพี่นะเหรียญด้านในแม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่สวยงามมากพี่รายการนี้600 บาทนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นกุมารหลวงพ่อกวยน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะจะพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยพี่600 บาทจ้ะเป็นกุมารหลวงพ่อกวยพี่เลื่อมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังตามสภาพพี่สวยงามมาก600 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะพี่ถักลวดด้านใน600 บาทจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าๆนะถักลวดด้านในพี่รายการนี้600 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญพระครูเดิมจ้ะ เป็นเหรียญพระครูเดิมนะพี่นะรายการนี้ก็600 บาทนะพี่นะขายตามสภาพนะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าพ่อท่านฉุย600 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญเก่าเหรียญก็เก่าพลาสติกก็เก่าแม่ค้าไม่เก่านะจ๊ะ <laughs> แม่ค้าไม่เก่านะพี่นะรายการนี้600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยเป็นกาลาแกะ เป็นกาลาแกะราหูอมจันทร์ด้านหลังมีรอยยันมีจัดมียันนะแกะด้วยมือมั้งคะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะเป็นกาลาแกะราหูอมจันทร์นะ600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะ600 บาทจ้ะ วัดตโนดหลวงนะพี่นะเนี่ยค่ะ24อะไรเนี่ย24ไม่รู้พี่244 2448หรือ2498ไม่รู้ นะคะพี่ เอา600 บาทพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะ อันนี้มาเป็นเม็ดเม็ดเลยพี่ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะพี่นะมีทั้งหมด9เม็ดพี่มีทั้งหมด9เม็ดแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะคุ้มมากคุ้มมากๆพี่นะคะ ตกเม็ดอะไรเนี่ย100 200 300 400ตกเม็ดละ50 กว่าบาทถ้าคำนวณเนี่ย ได้มาพร้อมกรอบพี่600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะพี่นะ ไม่ทราบว่าเป็นของที่ไหนพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะนะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะพี่นะ พี่จ๋า500 บาทพอจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพี่ องค์นี้500 บาทเช่นกันพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะส่วนรายการนี้พี่ เป็นรูปหล่ออะไรไม่ทราบที่พี่นะคะ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานสูง รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่500จ้ะ อันนี้ก็ไม่รู้ที่นะพี่นะ อันนี้ไม่ทราบว่าหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองหรือว่าอะไรพี่นะคะ ไม่มั่นใจนะพี่นะหลวงพ่อทองสุขมีหลายองค์หรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจพี่นะคะ พี่จ๋า500 บาทนะพี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อสังกระจายพี่นะคะหลังยัน500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ ส่วนรายการนี้หลวงพ่อวิบูลย์พี่นะคะ เป็นหลวงพ่อวิบูลย์นะมีพศบอกด้านหลังนะพี่นะแต่แม่ค้าตาไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ ตาไม่ค่อยเห็นถึงเล็งก็เจ็บลูกตาพี่นะคะ500 บาทจ้ะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามไม่ทันนะ พี่ไลน์โทรหาหนูเลยนะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 0840659180 จ้ะเป็นหลวงพ่อท้วนหลังหนังสือนะพี่นะวัดช้างให้ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นเต่าพี่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ ใต้ฐานก็จะเป็นยันอย่างนี้นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่สวยงามมากนะ เนี่ยค่ะ องค์นี้ก็500 บาทพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า โอเคไหมจ้าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าท่านใดนะคะคนไหนที่ว่าสนใจองค์ไหนแล้วรายการไม่ชัดภาพเบอร์ภาพไวแม่ค้าไปไวตามไม่ทันเนี่ยคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะ 0840659180 จ้ะรบกวนคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ